มาสวัสดีป้าป้าก่อน สวัสดีค่ะ มาสวัสดีป้าป้าก่อนนี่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 เงยหน้าขึ้นดูจิ สวัสดีก่อน นี่ โอ้ย เดี๋ยวก่อนแม่นั่งนั่งดีๆก่อน ต้องนั่ง พาน้องนั่งกับพื้น บ่ซั่นน่ะขึ้น ไอ้ โซฟาเบิดพี่น้อง <laughs> แต่เขาก็บ่เขาก็บ่นั่งอยู่ดีล่ะค่ะ เขาเคยนั่งโซฟาแต่น้อย <laughs> แต่น้อยมา บัดนี้อั่นพี่อิงเพิ่งทำความสะอาด เพิ่งจะดูด ขี้ฝุ่น สองสามมื้อดูดเที่ยหนึ่งค่ะบ่แม่นว่าดูดทุกมื้อดอกเพราะว่า อัน สามมื้อมาแล้วพี่อิงล้มก้นขี่ทั่ง ล้มก้นขี่ทั่งไปเอาอัน ไปทำอัน อันเอาวัชพืชออกจากสวนพี่น้อง บัดนี้ หมาบ้านตรงข้ามอะค่ะ เขาเป็นหมาตัวใหญ่แล้วเขาก็มาเห่า หม้อง ไอ้หม้องใดน้อหม้องอัน รั้ว หม้องรั้วบ้านพี่อิง อันนี้เอาถอดออกซะ บัดทีนี้ พออัน เขาสิมาพี่น้อง พอเขาสิมาอัน ไอ้ มาเห่าอีตัวน้อยๆนี่ โทบี้นี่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 นอนอยู่นี่ เห็นบ่คะนี่โทบี้น้อยนี่ นี่ โทบี้น้อยนี่อัน ไปเห่าเขาก่อน ไปเห่าเขาแล้วบัดทีนี้ อ้ายตัวเอื้อยนี่ ก็คิดว่า น้องสิโดนกัดก็เลยแล่นไปซอยกันบัดทีนี้แม่พัด แม่พัดไปดึงลูกออกมาบัดนี้ เอาลูกออกมาอันจาก ไอ้ช่องที่มันเป็นช่องรั้วนะเป็นรูอยู่เขาสิขึ้นไปได้นะคะ บัดทีนี้ พอพี่อิงดึงเขาออกมาเขาปัดฟึด เขาปัด อันฟึดคอเขาเนี่ยทั้งสองตัวนะพี่อิงดึงทั้งสองตัวแฮงเฮาบ่สู้เขา อันว่าเขาตัวน้อยๆแต่เขาแฮงหลายพี่น้องแฮงเฮาบ่สู้เขา บาดที่นี่พี่น้องจ๋า ยายอิง ล้มก้นขี่ทั่ง ล้มก้นพี่อิงน่ะกระแทกปืบลงอันใส่ก้อนหิน ย่างบ่ได้อยู่สามมื้อ มันปวดมันมันตรงก้นกบพอดีเลย ยายอิงน่ะเจ็บแล้วบัดทีนี้มันก็อัน มันซ้ำเนาะ แล้วบัดทีนี้เราอายุหลายพี่น้อง พอเราอายุหลาย มันก็เฮ็ดให้เราอั่นระบมอยู่หลายมื้อเนาะกว่ามันสิเข้าที่เข้าทางน่ะ พี่อิงก็เลยเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังบ่มีอารมณ์เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเลยค่ะนอนอยู่บ้านซื่อๆนอนอยู่อั่น อืม ถึงโซฟาเนี่ยนะคะ อันคุณจวดก็เป็นคนดูแล อันกะหาอาหารหาหยังมาให้แบบเหยียดนอนเหยียดขาซื่อๆเด้พี่น้อง เบิ่งดูว่าอันคนเฮาเนี่ยเวลามันสิเกิดอันอุบัติเหตุเนาะ เตือนเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้อ อันมาเตือนพี่น้องไว้จักหน่อย คันมันสิเกิดอุบัติเหตุนะ แป๊บเดียว มันมาลึงยึงยังลงบึบเลยพี่น้อง พี่อิงก็บ่ได้อันว่าสิตั้งหลักเนาะ เพราะว่าเฮาก็อันทำมันเอาวัชพืชออกจากต้นต้นไม้น่ะอยู่ทั้งหัวทั้งบ้านบ้านเพิ่นที่ติดกันอีกฝั่งหนึ่ง บัดที่นี่หมาเนี่ยปกตินะมันเคยเล่นนำกันเด้อีโตอีโตทิกซี่เบลเนี่ยเคยไปเล่นกับหมาเขา บัดที่นี่บักตัวน้อยๆเนี่ยแต่เฮ็ดหัวเนี่ยบ่เคยไปไปไปนำเขาแล้วมันก็ตัวดีเด้ เห่าแบ้งแบ้งแบ้งเห่าเขาแบ้ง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 บัดที่นี่เขาเป็นตัวใหญ่แล้วเขามีสองตัวบัดเนี่ยหมาบ้านบ้านเพิ่นน่ะมีตัวใหญ่ตัวเพียงแอวเพีย สั่นแล้วก็เลยเฮ็ดให้ยายอิงล้ม อันก้นกบผัดไปแทกกระแทกกับก้อนหิน โอ้ย มือแรกบ่เป็นไดมือแรกก็มีรอยข่วนรอยเขียวรอยอันตามขานะพี่น้องเพราะว่ามันสิมีอันมันมีแบบอันต้นเครือแบล็คเบอร์รี่น่ะขึ้นน่ะบัดทีนี้พี่อิงว่าสิไปเอาเครือแบล็คเบอร์รี่ออกมันเพิ่นเป็นเครืออยู่หนามมันเต็มหนามเครือแบล็คเบอร์รี่เต็มบัดนี้เนี่ยมันขูดขาพี่อิงตั้งแต่ต้นขาลงมาฮอด <laughs> ฮอดปลายอันปลายอันนั้นเลยปลายอันตุ่มมองตะตุ่มเฮาน่ะนะขูดลงมาเป็นทางยาวเลยพี่น้องได้เลือดไหลอยู่ค่ะแต่ว่าแต่ว่าบ่ลึกบัดที่นี่ตอนล้มลงน่ะพี่อิงก็บ่ได้ระวังในหยังเฮาก็บ่ได้ระวังเฮาก็ดึงหมาเฮาไว้เนาะบัดหมาพัดมันฟึดน่ะมันฟึดมือออกไปน่ะยายอิงก็ตั้งหลักบ่ทันได้เพราะว่ายืนเทิงก้อนหินมันอันสวนพี่อิงด้านมุมอันด้านมุมทั้งสวนทั้งสระสระน้ำนะคะมันเป็นก้อนหินเรียงเรียงเรียงซ้อนแบบเฮ็ดเป็นลักษณะสวนหินนะน่ะก็ยืนมันขามันข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำพอเจ้าของล้มลงนั่นล่ะก็ก้นมันผัดกระแทกลงใส่พอดีเลยก้นกบพอดีเลยพี่น้องเอ้ยจังปัง <laughs> ก็แจ้งว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะพี่อิงอยากจะมาเตือนเพื่อนๆเนาะที่อายุอ่าห้าสิบใกล้สิหกสิบยังพี่ยังไว้ยังพี่อิงเนี่ยใกล้สิหกสิบแล้วอีกปีสองปีก็หกสิบแล้วเนี่ยก็อยากเตือนไว้ค่ะให้ดูแล อันเจ้าของเนาะดูแลสุขภาพเจ้าของค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นหยังมาเนี่ย การฟื้นตัวฟื้นตัวของเราเนี่ยมันสิฟื้นตัวได้ยากกว่าเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็เป็นห่วงเพื่อนๆแล้วก็อ่ามามาทักทายเพื่อนๆนำค่ะ เพราะว่าบ่ได้ออกมาทักทายเพื่อนๆหลายมื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะอั่นบ่ว่าสิบ่ให้ขึ้นมาถึงอั่นโซฟาก็บ่ได้ดอกหือเบิ่งหั้นนอนเทิงโซฟาคือเก่ายายอิงก็ดูดฝุ่นเอา <laughs> ดูดทุกมื้อ <laughs> ดูดฝุ่นน่ะดูดทุกมื้อแต่ว่าดูดโซฟานี่พี่อิงก็สิเฮ็ดอันมื้อเว้นมื้อจั่งซี้ค่ะ บางมื้ออันเฮ็ดในบ้านก็ต้องเฮ็ดทั้งเบิด เพราะว่าข้างบนพี่อิงให้เขาเช่าเนาะข้างล่างก็เป็นของเจ้าของทั้งครัวทั้งหยังกว่าสิแล้วบ่ายบัดมื้อนี้เลยบ่ได้พาเขาไปเดินดอกค่ะเมื่อยพอดี เอาละค่ะอันไปย่างก็ยังทันย่างบ่ทันได้ไกลพี่น้อง เพราะว่ามันยังปวดอยู่ตรงอันก้นกบพอดีตั้งลงไปปวดกะคลิปนี้ก็เอาฝากไว้แค่นี้เนาะสวัสดีจ้า